สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ครับ รู้สึกดีจริงๆได้กลับมาใน setup นี้เนาะหายตัวไปทำการบ้านมานะครับเนาะการบ้านที่โรงเรียนก็เยอะใช่ย่อยเลยนะครับ ก็ในที่สุดก็ได้กลับมาทำคลิปรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ หลังจากหายไป 1 อาทิตย์เนาะถ้านับไม่ผิดเนาะผมหายไปทำการบ้านมาตั้ง 1 อาทิตย์ แล้วก็วันนี้นะครับจะเป็นตัวสุดท้ายของ upcoming EP 2 ก็คือตัวAful Magicone นะครับ ซึ่งตามปกคลิปเลยหูฟังตัวนี้มาจากฮอกวอตส์นะครับเนาะซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายกันว่าทำไมหูฟังตัวนี้มาจากฮอกวอตส์นะครับเนาะก็เริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือเคสนะครับ ก็จะเป็นเคสแข็งๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็ขนาดนะครับก็พอๆกับโดนัทเนาะเล็กกว่าโดนัทนิดหน่อยนะครับ ความหนาพอๆกัน แล้วก็วิธีเปิดนะครับ ก็แค่ดึงมันเปิดออกมาเลยนะครับเนาะตรงนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นยางเนาะสีดำที่สะท้อนแสง part บนตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนยางนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นวัสดุคล้ายๆโลหะนะครับ ข้างในก็ไม่นิ่มเนาะแต่ว่า texture มันแบบเรียกว่าอะไรอะ texture มันดี <laughs> เนาะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันเนาะว่า texture มันอธิบายหมายถึงอธิบาย material ไม่ถูกเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้หูฟังเป็นรอยแล้วกัน แล้วก็สามารถปกป้องหูฟังได้ดีเลย ผมทำตกมาแล้ว2รอบขอยอมรับเลยนะครับ หูฟังก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น4.4 นะครับ Aful Magicone จะมีให้เลือกทั้ง 3.5 แล้วก็ 4.4 ตัวนี้ผมควักกระเป๋าตังค์ซื้อเองนะครับ เพราะว่าไปดูรีวิวแล้วก็เห็นความ Amazing ของมันเนาะเริ่มต้นที่สายนะครับ สายอยู่ในด้านใหญ่เนาะเป็นสายที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับเนาะก็เดี๋ยวจะพันให้ดูนะครับว่าสายเป็นยังไงนะครับเนาะชวบอ่ะพันเสร็จวางนิ่งนะครับ สายนิ่งเนาะค่อนข้างใหญ่แต่ว่าก็ไม่ได้เทอะทะหรือว่าเกะกะนะครับ ตัว Terminal 4.4 ตรงนี้จะเป็นโลหะนะครับ ค่อนข้างมีน้ำหนักเนาะแล้วก็จะมีเขียนว่า Aful นะครับ ก็เป็น Fingerprint Magnet ที่ดีเลยนะครับเนาะด้วยความที่มันเป็นแบบเหมือนกระจกนะครับเนาะมันก็จะติดรอยนิ้วมือเนาะเช่นเดียวกับตัว Cable Split แล้วก็ Chin Split นะครับ ต้องชมเนาะ Chin Split ด้วยความที่สายทั้ง2 part part ล่างกับ part บนค่อนข้างใหญ่นะครับ ตัว Chin Split มันเลยอยู่กับที่เนาะค่อนข้างแข็งเลยนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังนะครับเป็นเรซินเนาะตัวนี้จะเป็น BA driver ซึ่งBA driver ไม่ค่อยเห็นเนาะ single BA driver นะครับ ซึ่งเดี๋ยว part ของเสียงเราจะมาพูดกันว่าทำไมมันถึงวิเศษนะครับ นี่ อันนี้คือหน้าตาของหูฟังครับ เห็นไหมเอ่ย สวยไหม ผมว่าสวยมากเลยนะครับ สีขาวๆสวยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ข้างหลังนะครับ เราจะสามารถเห็นทุกอย่างเลยเนาะ ซึ่งไอตัวขดๆตรงนี้นะครับ ที่เหมือนเครื่องในสัตว์นะครับ จะเป็นเทคโนโลยีนะครับ ที่ช่วยทำให้เสียงของเจ้าตัวนี้นะครับ ดี ยังไง เนาะ ยังไงนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วกันเนาะ อ่ะ เริ่มต้นที่ความ Amazing ก่อนทำไมผม Amazing นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหูฟังตัวนี้ครับ ให้ Signature ออกมาเหมือนกับ Single Dynamic Driver เลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น พวก Fyne Delci พวก Dunu Titan S2 อะไรพวกนี้นะครับ มันจะเป็นหูฟัง Single Dynamic Driver นะครับ ซึ่งแตกต่างตัวนี้ยังไง ตัวนี้จะเป็น Single BA BA กับ Dynamic จะต่างกันนิดหน่อยนะครับเนาะ ก็อยู่ที่เรื่องของคุณสมบัติเนาะ อ่ะ ชวบนี่ Acoustic Mesh นะครับ ก็คือไอ้ตรงยึกยือเหมือนเครื่องในสัตว์เมื่อกี้เนาะ มัน ส่งผลเรื่องของเสียงนู่นนี่นั่นเนาะ ซึ่ง จะไม่ลงลึกแล้วกัน เพราะว่าแค่เรื่องเรียนก็ปวดหัวจะตายอยู่แล้ว ถ้า ลงลึกเรื่องหูฟังด้วยผมว่าผมน่าจะตายก่อน แล้วผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะไม่อยากรู้ ลึกมากๆนะครับว่า มันเป็นอะไรเนาะ หรือว่าถ้าอยากรู้บอกผมก็ได้ คลิปต่อไปผมอาจจะทำลึกๆเลยนะครับ แต่ว่า ผมคิดว่าผมทำรีวิวเรื่องประสบการณ์การใช้งานดีกว่านะครับ เรื่องของเสียงตัวนี้โดยรวมออกมามีความ dynamic ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทำให้ผมตกใจมากๆ เพราะว่าชื่อมันคือ Balance Armature Driver หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือไม่ใช่ Dynamic Driver ซึ่ง ตามหลักแล้วมันไม่ควรจะทำเสียงออกมาได้ Dynamic ขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ ก็เลยทำให้ผมงง แล้วก็ทำให้ยูทูบเบอร์คนอื่นๆที่มารีวิวงงตามไปด้วยเนาะ ก็ ไปฟังมานะครับ ย่านเบสมีความ dynamic จนน่าเหลือเชื่อ คือมันไม่ได้ dynamic หรือว่าไม่ได้แบบ ซ้ำหรือว่าไม่ได้มี Impact เยอะเหมือนกับ Fyne Delci หรือว่าหูฟังตัวอื่นที่มันเป็น Dynamic Driver <laughs> โดยตรงอะไรเงี้ยนะครับเนาะ แต่ว่ามันให้ความ Dynamic ที่แบบ เหมือนกับตัวอะไรนะ เหมือนกับพวก NS10 BGVP NS10 หรือว่า Ofo Explorer เนาะ คือเบสมันมีความ dynamic แต่ว่ามันจะอยู่ ข้างหลัง layer ของเบสมันจะอยู่ข้างหลังเสียงร้องแล้วก็เสียงเครื่องดนตรี เพราะฉะนั้นไอความ dynamic นี้มันจะถูก เปลี่ยนเป็น support นะครับ ความ dynamic ที่ เป็นความสนุกในKefine Delci หรือว่าหูฟังตัวอื่นจะถูกเปลี่ยนมาเป็น support ของ เสียงร้องแล้วก็เสียงเครื่องดนตรีใน track ส่วนใหญ่เนาะในหูฟังตัวนี้นะครับเนาะ เสียงร้องนะครับให้ความอุ่นเนาะเสียงของหูฟังตัวนี้ติดอุ่นนะครับเสียงร้องทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยออกมาทางอุ่นมาทางละมุนนุ่มเลยนะครับเสียงร้องผู้หญิงนี่นุ่มมากเนาะ พวกเทเลอร์โอลิเวียเนี่ยโอ้โห คือแบบ เสียงเขานุ่มเป็นประกายมากนะครับแล้วก็ย่านเสียงสูงเนี่ยต้องบอกว่ามีความใสเนาะมีความระยิบระยับเนาะแล้วก็ ต้องขอบคุณทาง Aful นะครับที่ ทำหูฟังแนว สบายๆมานะครับเพราะฉะนั้นเขาจะลบคมพวก treble มาเนาะซึ่ง ดีกับใจผมมากๆแล้วก็ดีกับหูผมมากๆนะครับเพราะผม มี treble sensitive เนาะฟังหูฟังที่มันไม่ได้ลบคมมาเยอะๆก็จะมีอาการล้าหูนั่นเองซึ่งไม่เกิดขึ้นกับตัวนี้นะครับไม่มี track ไหนเลยที่ฟังแล้วมีอาการล้าหูเนาะ ก็เป็นหูฟังที่ ทำให้ผมตกใจเนาะเรื่องของไอ้เทคโนโลยีอันใหม่อันนี้นะครับแล้วก็ เรื่องของ driver ที่เขาเลือกใช้เนาะเพราะว่า driver BA เนี่ยส่วนใหญ่เขา ไม่ค่อยใช้เนาะ ผมเพิ่งนึกออกว่า <laughs> ผมลืมพูดเรื่องการสวมใส่ <laughs> โอ้ยตลกตัวเอง การสวมใส่หูฟังตัวนี้นะครับเผื่อใครอยากรู้เนาะก็ มันมี ฟินตรงนี้เนาะ ergonomic เขาดีนะครับ เนาะอย่างที่เห็นนะครับมันมี curve ตรงนี้เนาะทำให้การสวมใส่สบายนะครับค่อนข้างอยู่ในหูแน่นเลยนะครับก็ทรงนี้มันจะเป็นทรง Aful Explorer เลยนะครับทรงเดียวกันเดะเลยนะครับนะ การสวมใส่เหมือนกันแบบเดะๆเลยเหมือน copy กันมาเลยนะครับ ถึงไหนแล้วนะเรื่องของเสียงไปการสวมใส่เรียบร้อยแล้วสบายเรื่องของเสียง ก็ตามนั้นครับโดยรวมเป็นหูฟังที่ คุณภาพเสียงดี ดีมากไหม <laughs> อ่ะ ดีในระดับที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ให้ความว้าวแล้วกันเพราะว่าหูฟังตัวนี้ส่วนใหญ่ก็ ถามว่าเสียงนะครับเสียงมันก็เหมือนหูฟัง Dynamic Driver ทั่วไปแค่มันได้ความว้าวตรงที่ว่ามันไม่ใช่ Dynamic Driver แต่มันเป็น BA Driver นั่นเองนะครับหูฟังตัวนี้ก็ มีแค่ความว้าวขึ้นมานอกนั้นก็เสียงก็ ค่อนข้างธรรมดาเนาะ มีแค่ความ นุ่มแล้วก็ ความละมุนที่มันเป็น signature ของ Aful อยู่แล้วที่ตัวนี้ก็ยังให้มาแล้วก็บวกกับความติดอุ่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ ดีอีกตัวหนึ่งเนาะซึ่งผมจะให้ rank A แล้วกันเนาะ คือจริงๆอยากจะให้ rank S มากเลยเพราะว่ามันเป็น BA แต่ว่าอย่างที่บอกครับ เสียงมันค่อนข้างธรรมดาเนาะถ้าเทียบกับ Dynamic Driver เนาะก็ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากนะครับก็ ตามนั้นครับ เสียงโอเคเลยมีความเป็น dynamic สรุปให้ เสียงมีความเป็น dynamic ฟังสนุกไหม ฟังค่อนข้างสนุกในบางเพลง แล้วก็ให้ความสบายในการฟังฟังนานๆไม่ล้าหู เพราะว่าเขาลบคมมาให้ เสียงร้องอุ่นชัดใส เสียงร้องผู้หญิงละมุนเป็นประกาย เสียงเครื่องดนตรี โอเค มีการลบคมเมื่อกี้พูดไปแล้ว เรื่องการแยกเครื่องดนตรีนะครับ แยกเครื่องดนตรีได้ดี ในระดับหนึ่ง เวทีเสียง ค่อนข้าง มีพื้นที่เนาะไม่อึดอัดเลยนะครับ แยกเครื่องดนตรีก็ดีนะครับเนาะก็ คือ ให้พูดเรื่อง ย่านไหนหรือว่าให้พูดเรื่อง topic ไหนหูฟังตัวนี้มันจะมาแบบดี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 แต่ว่าไม่ได้มีแบบดีมากดีที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นหูฟัง ดี <laughs> เป็นหูฟังดีตัวหนึ่งนะครับเนาะ ใครสนใจนะครับ ก็ไปหาซื้อกันเอาเองนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์เนาะ ควักเงินตัวเองทุกบาททุกสตางค์ออกมาเพื่อซื้อเจ้าตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปรีวิว แปลกๆของผมนะครับ ก็อย่าลืมกด sub นะ ให้ถึง100 sub สักทีเถอะนะครับเนาะอยากจะ ขยายช่อง แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้โดยเฉพาะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนๆ ที่รู้จัก หรือว่ามีคนรู้จักคนไหนนะครับ ที่กำลังดูหูฟังตัวนี้อยู่นะครับ ก็ส่งไปให้เขาดูก็ได้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ช่วยทำให้การเสียเงินของผมคุ้มค่าด้วยการกด Subscribe ด้วยเถอะครับ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย